ค้างไว้ค้างไว้
ต่อยเอาไว้
ค้างไว้เลย
โอ้ยเจ็บ แม่
นี่จำท่า
โน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า
ย่อลงย่อลงย่อลง
ไม่โน้ม
ย่อเข่าลงนั่นแหละ
โน้มโน้มอย่างนี้แค่นี้ ในมั่นคงนั่นแหละ
อย่าเอื้อมอย่าเอื้อมอย่าเอื้อมดึงกลับมาดึงกลับมา
โดนต่อยแน่
ครับ ทุกคนกลับ เต็มตัว มาตรง
มันตรงยังไงอะ
ตรงคือมาหลังครับมาตรงคือมาหลังมาตรง
โอเค
ค้างไว้ โอ้ย เอายังเอายังเอายังทุกคนพร้อมยัง
อ่ะ สอบ
ก้มหน้าผมจะค่อยๆแบบก้มหน้าลง ค่อยๆกลับเฮิบ กลับด้วยแขนข้างขวากลับมาหมดเลย มาตรง ออกกลับ ตรง กลับทีนี้ตรงแล้วกลับเลยตรง กระแทกแล้วกลับตรงปักปัก ตรงปักปัก ทีนี้ถ้ามันรวมกันมันจะเรียกว่า1 2 1 2 1 2แจ๊บตรงนั่นเองตั้งการ์ดย่อลงย่อลง
ยังไงวะ
หมัดซ้ายแล้วหมัดขวา
เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อซ้ายขวา
ใช่
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาย่อย่อย่อย่
เฮ้ย
อย่อก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวซ้ายขวาย่อย่อหมัดซ้าย
โอเคอ่ะอ่ะ
แล้วสลับกันเลยนะแขนหนึ่งดึงกลับแขนหนึ่งออกขวา กลับ กลับเลยกลับทั้งคู่ ซ้าย ขวา กลับย่อลงย่อลงซ้าย ขวา กลับ ขวา ซ้าย กลับ
เอ้า
ซ้าย
หยุด
นี่เป็นการไลฟ์ต่อยมวยที่ค้างไปเลย
โอเคโอเคเบรก1 นาทีทุกคนใส่นวมจับคู่ตัวเท่ากัน
กูแล้วมัน
ต่อยกันเบรก1 นาทีจับคู่
ไปหาพี่ใหม่เลย
พี่กาสู้
ออกกำลังกายค่ะทุกคน
จริงเราต้องแบบเราจะต้องผอมกันเพราะบริษัทนี้แบบอ้วนกันมาก
<laughs> จริง
ไหนอันไหนได้บ้าง
ได้ทุกวัน
อันไหนใหญ่ๆ
ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำนะคะเรามา
ครบไหม อ่ะ
ไลฟ์ต่อยมวยขำๆคนก็ใครว่างก็เข้ามาดูนะ
เนี่ยอะไร
พี่จีสู้ๆ
เราจะไม่มีการ entertain ใดๆเพราะว่าเรา
พี่จีเท่ว่ะ
เรียกว่าให้คนดูเป็นพยานนะว่ากวกแล้ว
จริง
เฮ้ยทำไมนะ
ไหนเบ่งกล้ามดิเบ่งกล้าม
เฮ้ยขอโทษ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินไปหาพี่เขา
ดิ
เดินหาพี่เขา
สู้ๆนะ
อันนี้ยังไม่ได้ต่อย
สู้เท่านั้น
อ้าว
ก็คนมันจะผอมอะครับทุกคนเท่จัดจัด
ขอกินน้ำ
เดี๋ยวระวังไอเดีย สุดจัดจัด
ถ้าได้ครับแต่แรงไม่มี
ก็คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราอ่ะน้ำหนักเพิ่มขึ้นเราเลยออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพ
ใช่ไม่เขาเรียกว่าเราจะผิวหน้าดีอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
จริงสุขภาพต้องดีด้วย
เราต้องสุขภาพดีด้วย
ถูก พี่ซุงหล่อมาก มึงเห็นซุงหรอ
เฮ้ยต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เต้เคยเป็นแชมป์นะ เคยเป็นแชมป์ไอ้เต้เคยเป็นแชมป์มวยนะทุกคน
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เต้จะต่อยกับครูมวยให้ดู
โอ้ย มาเลยจับคู่จับคู่จับคู่ จับคู่แล้วตั้งแถวเหมือนเดิมครับ
คิดถูกไหมเนี่ยให้การนะ
ไม่ เราน้ำหนักขึ้นไงเราหนัก48แล้วระหว่างที่เราน้ำหนักขึ้นเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยเพราะว่า
ปลายคางพี่ซุงหน่อย
เราจะได้ฟิต เราได้ฟิตไง โอเคก็ใครว่างๆก็ดูไปนะทุกคนอันนี้ไลฟ์ยาวๆเผื่อบางคนแบบเหงา
พี่เขาได้
สวัสดีค่ะ
ว่า
นมขาดแล้วพี่นมขาดอันนึงเหรอ
ต่อให้หมัดเดียวแล้วกัน
มีไหน เหมือนนมขาดคู่นึงอ่ะ
ขาดคู่หนึ่งเหรอเดี๋ยวนะมี
มีข้างในมีอยู่เต็มเลย
อันนั้นข้างเดียว
บุ้ม
ตุงสอนหน่อย ตุงสอนหน่อยเร็ว เฮ้ยแล้วถ้าเราเขาบอกว่ากีฬาต่อยมวยทำให้เราไอ้นี่เร็วปะลงเร็วปะ
burn เยอะ burn เยอะ
ใช่ไหมแล้วเราจะขาเลี้ยวได้ไหมแบบขาเทียวอ่ะ
อยู่ที่มึงออก
เนี่ย
ใช่ไหม
รองเท้าปล่อยไหมคะ
อ่ะเพื่อน
ไม่ปล่อยรองเท้านี้ตุง
ของชิค
มึงเอาขวา
รองเท้านี้ของชิค
อันข้างขวานี่มึงเอาซ้ายข้างนี้แล้วมึงเอาขวาข้างนู้น
ไม่ใช่ของพี่พี่การขาย 5 บาทไปนานละ
ต่อยกันไม่โดนจริงหรอพี่เดี๋ยวต่อยเป้า ยืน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 เร็วเร็วเร็วใครพร้อมยืนก่อนเลยครับมาฝั่งนี้เร็ว เข้าคู่เข้าคู่
ไอ้เหี้ยโว้ย
พร้อมยัง
นี่เดี๋ยวเพื่อนผมบ้าง นั่นไงเพื่อนน่ะกับจี้น่ะเข้ากันเลย
เฮ้ยแต่เพื่อนเขาต่อยเก่งไหมไอ้คุณรู้ยัง
เดี๋ยวผม ส่ง
ต่อยเก่ง
ให้กูเก่งมาก
ทำท่า
ต่อย
เหมือนแบบตรงแบบว่า เรียนอะไรหรอวะ ได้เรียนไหม สองโลมาก
อีเคมาดิ
ไม่ต้อง
อ้อ
ว่า
ทำยังไงอะ
ไม่ผมต่อยเป็นแล้วไง
อ้าว
นี่คือวิธีการต่อสู้อย่าง
ที่มึงเอาขวาอันนู้นดิเพราะว่าอันเนี้ย มันเลอะไง
พี่เคยรอบเดียวดูกล้ามครูฝึก ไปนั่งดู
เอามา ยืนยืนยืน
พี่ต่อย
ตั้งการใส่คู่ใส่คู่เร็วเร็ว
ไงอะ
อุ้ยเจ็บติดเลย นี่แล้วนี่แล้ว
เร็วเร็วเอาทุกคนดูมวยคู่นี้ก่อน3 นาที ต่อยเลย เอาจริงๆเลย 3 นาทีไง
พี่การเท่มาก
เอาเลยเอาเลย
พี่เนี่ยมันบอกให้เตรียมตัว
เดี๋ยวพี่จะมาเป็นระยะระยะนะเพราะว่าเดี๋ยวครูฝึกปล่อยพักปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาใหม่
พร้อมแล้วพี่
เร็วเร็วเร็ว มาพร้อมแล้วคุณนี่
การเนียนเนี่ย
นี่คู่พี่
แล้วผมคู่ไป
มึงก็ไม่พูดอย่างนี้
หาคู่ครับหาคู่ของตัวเองหนึ่งคนใครไม่มีคู่
ซุงไง
เอาส่งไปคู่กับการไป
มาสิ
พูดหนูดิ
หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
มานี่คือเรื่องไม่อยู่
หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันตั้งการ์ดตั้งการ์ด
อ่อนหน่อยอ่อนหน่อยอ่อนให้หน่อย
ยืนไม่ไกลมากหนึ่งแขน
อะไร
หนึ่งแขนกับอีกนิดนึงไม่ไกลมากไกลไกลนี่ไกลเกินไป
กูได้แล้ว
เออ
โอ้ก็ได้
โทษทีอุบัติเหตุ
ทีนี้ทุกคนเก็บแขนกลับไป ทีนี้ A คือฝั่งไหนคนเสื้อขาวคือ A 1 2 3อุ้ยขาวหมดเลยขาวหมดเลยA จะเดินไปข้างหน้า ถ้า A เดินข้างหน้า
เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยทุกคน
การอยู่ฝั่งนี้
อีนี่โซเชียลสุด
A เดินไปข้างหน้า B ต้องถอยหลังนะA เดินหน้า B ถอยหลัง
ว้าย
นี่จะทำให้ดูพี่เต้ดูนะ ตัวอย่างทุกคน ผมเป็น A พี่เต้เป็น B A เดินหน้า B ถอยหลังเฮ้ย สองจังหวะให้เป๊ะ เตรียมตัวเตรียมตัว ดูนะดูนะให้พี่เต้เลือก ฟังเสียงจังหวะเฮ้ย
ผมไม่
ตามไม่ทัน
ผม บีเนี่ย
เอให้พี่เต้เลือกให้พี่เต้เลือก เฮ้ย จังหวะเดียวจังหวะเดียวจังหวะเดียวก่อนเฮ้ย ตามไม่ทันคนตามไม่ทันเฮ้ย ง่ายๆก้มหน้าลงแขนติดคาง
แต่ว่าพี่นะ
หนึ่งช่วงแขนไม่ไกลมากไม่ไกลมากยิ้มใส่กันยิ้มยิงฟันใส่กันเร็ว เตรียมตัวเตรียมตัวเอฟังเสียงสัญญาณผมนะเอฟังเสียงสัญญาณผม ก้มหน้าลงก้มหน้าลง
อ๋อเลือกเอาว่าจะตามหรือถอยฮะ
เลือกได้
เอคือ ตาม
ฟังทุกคนเอเลือกระหว่างไปหน้ากับถอยหลัง
อ๋อ
เหมือนเกมอ่ะ
มึงจะเอาอะไร
คู่ต่อสู้ต้องเดา
กูต้องเดาเหรอ
ก็คือถอย
ไม่ใช่เดาครับมันเหมือน
ก็คือดันไปหา
คุณดู
ไป
เขาไม่บอกอ่ะ
ย่อลงย่อลงย่อลงเตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ยหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะเท่านั้นเกมแล้วเอากดด้วยเอากดด้วยเอากดด้วยหนึ่งจังหวะ
หนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะ
ปั๊บปั๊บ
อ๋อ
หนึ่งที่หนึ่งที่ตั้งการ์ดตั้งการ์ด ฟังกดด้วยฟังกดด้วยเฮ้ย ไม่ไกลนะหนึ่งช่วงแขนหนึ่งช่วงแขนให้ยังอยู่ไม่ไกลเกินเฮ้ย เตรียมตัวเตรียมตัวต่อเตรียมตัวต่อเฮ้ย
เอา
เอาต่อเร็วเอาต่อไกลเกินไกลเกินเข้าเร็วเร็วเร็วคนอื่นรอคนอื่นรอ เฮ้ย ตามไม่ทันเฮ้ย
มึงก็ไป
เฮ้ย ไปหน้าได้ซ้ำได้ถอยหลังซ้ำได้
โอเคแล้วแต่ผม
สลับได้เลือกเอาเฮ้ย Move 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 ขยับลดย่อขยับโยกได้ขยับหลอกคู่ต่อสู้ได้ มีจริงมีเล่นมีจริงมีเล่นเฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอเคสลับสลับ
ไปสัตว์ตามแล้วไปเลย
บี บีบีเป็นคนเลือก สลับสลับเตรียมตัวเตรียมตัวให้ไวนะหนึ่งจังหวะปุ๊บเดี๋ยวเพิ่งหัวเราะมีทำต่อ เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เดินหน้าเลยละ
ปึ๊บ
เฮ้ย
ไม่ต้องเอานิ้วมาไม่ต้องเอามือมา
ไม่จริงนี่หรอกไม่จริงหรอกปึ๊บ ปึ๊บ
แล้วมันชนมันเห็นไหมล่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเล่นกันเล่นกันเล่นกัน ปึ๊บ มานี่พี่มาคู่กับผู้หญิงพี่มานี่ เร็ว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  เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
มึงเป็นคนเดินนะ
ปึ๊บ
ไม่หนูข้างเดิม
ปึ๊บ โอเคทีนี้ A A เวลาเดินหน้า ต่อยด้วย
มึงต่อยกูด้วย
ฮึบ ถ้าจะเดินหน้าให้ยื่นหมัดไปแต่ไม่ต้องแรงไม่ต้องเจ็บฮึบ ฮึบ ถ้าถอยหลังฮึบ ฮึบ
ต่อยได้นะ
เพิ่มต่อยด้วยเพิ่มต่อยด้วยทีนี้ถ้าใครถอยผิด
หน้าหรือหลัง
อาจจะชนหน่อย
ต่อยหมัดหน้าหรือหลัง
หน้าหรือหลังทั้ง
แล้วแต่
ครับหน้า หลัง
อะไรก็ได้
ย่อลงย่อลง ไม่ต้องแรงมากนะไม่ต้องแรงมาก ย่อลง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 
ต่อยให้รู้สึกว่า
เฮ้ย ครับ ย่อลงย่อลงครับย่อลงย่อลง ฮึบ ฮึบ
เอาไง
ฮึบ
อ๋อหนูต้องเป็นคนต่อย
ฮึบ แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย ฮึบ เลือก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 ย่อลงหน่อยย่อลงหน่อยมีลีลาหน่อยมีลีลาหน่อย อย่ายืนเฉยๆอ่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ไม่ต่อยก็ต่อยต่อยแล้วก็ต่อย
โอเคทีนี้ A ยกมือขึ้น ทีนี้ A เป็นคนเดินหรือถอยก็ได้ไม่ต้อง step ให้ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน B หนึ่งช่วงแขน
เป็นระยะ
ระยะไม่ไกลกว่านี้ห้ามไกลไปกว่านี้ถ้าผมถอยตามทันทีตามทันที
แต่ไม่ต้องต่อย
หลอกครับ ไปหน้าหรือถอยหลังแล้วแต่ A B ต้อง follow ได้หนึ่งแขนเท่านั้นไม่ไกลเกินกว่านี้นั่นคือเกม
ได้
มึงตามกู
มึงเดินไล่
ไอ้กูตาม
มีใครไม่เข้าใจไหมมีใครไม่เข้าใจไหม
คือเดินให้ชิดที่สุด ก็มีวิธีนี้กูก็เดินไปเรื่อย
ตัวแขนขึ้นแขน เอาเร็ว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 
ไม่แล้วแต่ไม่ต่อยอันนี้ถอยอย่างเดียวเดิน
เตรียมตัวหนึ่งแขน
เดินไปเรื่อยถอยไปเรื่อย ถอยหรือเดินหน้าก็ได้
เตรียมตัว
กูมีหน้าที่คือรักษาระยะให้
ครับไป ค่อยๆเคลื่อนที่หน้าหลังหน้าหลัง
เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว
หน้าหลัง ต่อย หน้าเต้พาวนเลยพาวนเดินเลย เอาเดินเลยคนเป็นพาคนไม่เป็นเดินเลยครับ ไปหน้าถอยหลังเดินได้เลยเดินได้เลย เดินหน้าพาเดินพาเดิน ก้มหน้าลงไม่เร็วมากไม่เร็วมากไม่เร็วมาก ค่อยๆช้าๆช้าๆก้มหน้าลงก้มหน้าลงก้มหน้าลง
ไปเร็วเร็ว
เหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงทำก่อนทำก่อน ปึ๊บสลับกันครับเร็วสลับสลับ อดทนหน่อยทุกคนอดทนหน่อยเร็วๆเตรียมตัว ไป ระวังนะระวังแขนระวังแขนนะ ได้ ไปเกินแล้วไปเกินแล้วไปเกินแล้วตามไม่ทันตามไม่ทันตามไม่ทัน
การเร็ว
ตามไม่ทัน เร็วตามไม่ทันเดินไปเดินไปเดินอ้อมไปเดินให้ชนกำแพงนี่ถ้าพี่เดินชนให้กำแพงได้
กูไล่มึงกูไล่มึง
เหนื่อยแล้วอ่ะ เหนื่อยแล้ว
โอเค stop
หนูเหนื่อยแล้ว
พัก2 นาที2 นาทีกินน้ำนั่งได้ ต่อเป้าต่อยเป้าต่อยเป้า
ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ทำไมต่อยมวยมันเหนื่อยจังวะ
ชีวิตนี้เป็นการเทยเหนื่อยแล้วยังต้องต่อยมวย
นี่แหละช่วงเหนื่อย
จริงคนจะผอมไง
จับคู่สอง
กินน้ำเถอะ
จริง
เย้
เพื่อนเอ็งถือดิ อ่ะเอาออกไม่ได้อ่ะพี่ปล่อยให้หน่อยได้ไหม
ถอด ไม่แกต้องถอดอันนี้ก่อนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอย่าท้อ
คือเราขี้เกียจออกไปแบบ
ฟิตเนสเออ
ฟิตเนสไง เราก็เลยให้ฟิตเนสมาอยู่ที่ออฟฟิศเราจบ
จบ
เวลาเราแบบ ถ่ายรูปออกมาเราจะได้แบบหุ่นแบบปึงๆนะทุกคน ฟึบ
ยังไม่มี มีแต่วันอังคาร
พี่จี้เหมือนนักมวยปะ
เอา ทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ไปแล้วทุกคน ไปต่อยมวยก่อน แบตจะหมด เหนื่อยโคตร
จับคู่เลยครับผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายต่อยเป้าต่อยเป้านี่พี่เต้กับนี่เนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิง
ไปแล้วเออว่ะกล้องมัว
3 กลุ่ม3ผู้ชายกับผู้ชาย
เลิศปะ
อีการแบบ ออกกำลังกายเพื่อคอนเทนต์อะ
บ้า
ทำจริง
เอาจริงเรามีพุงไง พี่คะใส่เอ้ยกินน้ำเถอะ
แล้วเมื่อกี้เราเจอพี่เขาไหมวะ
แล้วได้ขาเรียวๆ
ทุกคน
โอเคมา
ยกละ4 นาที
สี่เลยเหรอ
ไหวเปล่าก็2 คนน่ะหาร
น้ำใครไม่ปิดฝาวะ
ได้ครับ
2เพราะว่าผมว่าเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า5 นาที มันจะมีกลุ่มหนึ่งได้พักมันจะมี3กลุ่มใช่ไหมใช่แล้วก็วนกัน
ได้ครับ
กลุ่มที่ได้พักได้คือ
วันนี้เนี่ย 5 นาทีนะครับ5 นาทีก่อน
กูด้วยได้ปะ
มึงแค่นี้ก็ปวดขาแล้วเนาะ
เตรียมตัวใส่นวม ผู้หญิงพักก่อน
เอา
เย่
เย่
เอามึงไม่ใช่
กูก็ผู้หญิงปะ สวัสดีเนี่ย
เดี๋ยววนกันทุกคนเดี๋ยววนกัน
มาเร็วออกมาออกมา
นี่มาเลย
ออกกำลังกายเลย
cardio
พรุ่งนี้ปวดตัวชัวร์
อ๋อ มึงไปเล่น wakeboard อ่ะ ปวดจริงอันนั้นอ่ะ
ไอ้เชี่ยเมย์เติมน้ำตาเลยสัส
จริงเหรอมึงกินอะไรเนี่ยอุ้ย
มันสดน้ำแดงเมื่อกี้กูเห็นอยู่กระป๋องแดง
โค้กค่ะ
อย่า
อุบาทมาก
เรา
เดียวเดียว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแต่เรากินไอ้นี่ได้นี่มึงเรากินส้มตำได้นี่ไม่อ้วนปะ
ได้ไม่อ้วนชาบูก็กินได้แล้วรู้ยัง
รู้ยังตีน้อยสั่งกลับบ้านได้
จริงเหรอสั่งได้แล้วเหรอ
กูเคยสั่งมากินแล้วอร่อย
อุ้ยแรงมาก
ฮะ
ไม่แต่ว่า เหลือ800แล้วปิดไหม
ปิดบ๊ายบายแล้วทุกคนไปละ
บ๊ายบาย
หนึ่งกลุ่มฝั่งนู้น